กินยาแก้ปวด
แม่นลงเจ็บ ก่อนไปสาขาเลย ขี่รถ
อมน้ำเกลือตียาย
โมเมขี่รถ
<laughs> ดูเพชรพลอยแล้วไปปั่นวิวให้พ่อใช่ไหมคะขอบคุณนะคะที่ไปปั่นวิวให้คุณพ่อนะคะ ดูเพชรพลอยเล่นอันนั้นน้องอาร์ต เดี๋ยวคุณยายไปม้วนฝากัน พรุ่งนี้จะรอน้องเพชรน้องพลอยที่เซ็นทรัลขอนแก่นขอบคุณค่ะ ว่าถอนมาแล้วหรอกแขวมันแม่งมันดำแห้งพี่น้อง ร้อยมันก็ปวด เออ
พลอยเอาอีกคันหนึ่งมาพลอย
เอาไปถ่ายให้น้องเอาไปถ่ายให้น้องแล้ว พี่พลอยเอาไป พี่พลอยเอาถุงเท้าไปให้น้องเลย
อย่าไปดึงอย่าไปดึง เออ สีหอยจังหวะ
หมอก็ให้เกินลงค่ะ
เพิ่ม ใส่ยาไก่
เสียงเขาหน่อยเบา
ใส่กับใส่อยู่
เสียงคนเหลือกันแรงเศร้าว่าจะเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่ง ร้องเพลงอะไรที่เจ้าพี่น้องไกลหัวใจเยอะ
ไปไปไปกัน เยอะๆ
แต่ว่าเมื่อกี้มันเริ่มปวดมามันก็เลย
ไป เดี๋ยว ไปลง
โอ้ยไหนลูกไหนโอ้ยไหนไหนไหนยายดูหน่อย สวย คนนี้ก็สวย กบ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  มันเสียไปไหน เป็นไงเนี่ย ฮะ ไป ใช่อีกแกะลูกมันเป็นไงแกะแกะโอ้แกะแกะ ไหนอะไรยะมึงเนาะ มันบ่งามสิลูก
มันหมุนตีมันทางล่าง
แกะแกะพะนะอย่างนี้หน่อยแกะแกะ
ยัง
คนไหนบ่ออกเลย
บอก อันนี้มัน โอ้ยตื่นแบบนี้ คนอะไร มนุษย์หน่อย ตาตื่น
อิ่มเคยใช่เหรอกระทอดทัดพวกเจ้าเลยขอโทษเลย
หน่อยให้ไป
ก็ว่าให้เบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัย ขอบคุณค่ะ ไม่มันมียางอยู่ แน่ ยางค่ะยางจับพื้นไม่ลื่นค่ะ รองเท้า
ไปว่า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 
ดูจากครูเรียงจ้าขอบคุณค่ะ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ คุณประนอม
เล่นเย็บ มันยังไม่สุก ไอ้เพชร
แค่ก็หน่อยลงดูที่แรกไรก็เนี่ยมานี่
ไป
ทายว่าหันจะเลือดหน่อยลงดู ไปอีกเทื่อนึง
แกะให้
อีกเทื่อนึงค่ะสิ
มาแกะให้
เปลี่ยนขาไม่ โอ้ยมันกินไม่ได้อ่ะ อันนี้มันติดคอเด็กอ่ะ
กิน
ติด ไม่ติดได้ไงเนี่ย เสื้อคอยเนี่ยมันเป็นของเนี่ย มันกินไม่ได้มันเหนียว มันของผู้ใหญ่ ดัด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  ดัดดัดดัด จ้าจ้า
จะถือตัวใดมือนี่จะก็ว่ารู้แต่ มีเพชรตำไหม จำนะกูเนี่ย ยุ่ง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  เรียบร้อยตรงเนี้ยตาย ตำ
เรียนโทรศัพท์ไป
มีตาน้อย มีตาน้อยไอ้ผู้ใดตาน้อย กาแฟ ตาเห็นไหมมันร้อน ดูร้อนไหม
คุย กับยายสิคุยกับยายสิ จ้า
น้อยน้อย
ทำน่ารักกับยายที่ทำยังไงน่ารัก น่ารักทำให้ยายดูสิ น่ารัก น่ารักให้ยายดูสิ ยายทำ
บอกเลยมันเนี่ย
ไม่น้องเพชรว่า
มันจะว่าตกสักที
จอมยุทธเสียงดีแท้ โอ้มึงกับมึงกับมึงกับมึงจอมยุทธ โอ้ คอยหันกล้องไปวันทันจอมยุทธเอาไหมเอาไหม เอาไหมดู ยืนขึ้น ยืนขึ้น เอ้ยตกจำสิลูกดิ ไม่อยากตกไหน มาเขาให้ หาย จ้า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 
เอาไปตัว อาจารย์เพชร อาจารย์เพชร
เพราะว่าจะมาเกี่ยวยืนเบื้องก้อนมาหันเป็นยืนเธอเลย
ร้อนร้อนจับดูจับดูจับดูร้อนร้อนไหม
หันกล้องไปว่าแล้ว
ร้อนร้อน
เออ เห็นกล้องค่ะ เอามาเอาไม่มาเอาไม่มาเอาปากกาตาเอาไหม ฝึกเดินแบบหรือยังคะ
นั่งไงงง
ยังค่ะเย็นๆค่ะ
อะไรคะ
ไม่ปวด
อะไรคะ อุ้ยอย่าสาดนะลูก
ใช่นั่นบ่
ฮะ
ใช่น้ำยาบ่
มันลงอยู่ไหน
ไม่ลงไม่เกี่ยว
ฮะ
ถ้าไม่ใส่มันจะดีดขึ้น จ้า ใส่น้ำยาทุกตัวเลยค่ะโน่นน้ำยาเราอยู่ไหน